จะหลับตาหรือลืมตาก็ได้นะ เดี๋ยวไปด้วย ช่วงบ่ายก็จะสอน หาตัวสติกัน หาตัวรู้ นะ เมื่อเช้าก็ได้เรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าไป เรียนรู้เรื่อง การพิจารณาขันธ์ห้าด้วยไตรลักษณ์ เรียกว่าเป็นธรรมวิจยะ ช่วงบ่ายก็จะสอน เรื่องสติ คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ใครหาพบแล้วก็รักษาไว้ ใครยังหาไม่พบก็ขอให้พบ นะพบแล้วเนี่ย ถ้าสติมีกำลังเนี่ย ก็ สามารถเห็นการเกิดดับบรรลุธรรมได้นะ เวลาบรรลุมันจะเหมือนมีตาข้างในเกิดขึ้นมาอีกตา มันมีตาที่สามที่อาจารย์เขียนไว้อะ เขาจึงเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม เห็นสิ่งใดเกิดเป็นธรรมดา ดับเป็นธรรมดาเห็นเป็นญาณนะ ทีนี้สติคืออะไรอ่ะ <coughs> สติก็คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ความรู้สึกกลางๆรู้สึกตัวทั่วถึงนะ วิธีการพบสติก็มีหลายวิธี วิธีหนึ่ง ที่อาจจะพบง่าย คืออานาปานสติ นะ หายใจเข้าออกสบายๆก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายนะอย่าเกร็งนะ อย่าเกร็ง อย่าเพ่ง อย่าเกร็ง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ <coughs> ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม หายใจเข้า ค้างไว้นิดหนึ่ง ค้างไว้นิดหนึ่งนะ อย่างหลายคนไปทำอ่ะก็พบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง ลองหายใจเข้าแล้วค้างไว้นิดหนึ่ง มันจะรู้สึกตัวทั่วพร้อมแผ่ไปทั้งตัวนะ หายใจออก หายใจเข้า ค้างไว้นิดนึง มันแผ่ไปทั้งตัวนะ แล้วก็รักษาตัวที่แผ่เนี่ยรักษาตัวที่มันซาบซ่านรักษาตัวรู้เนี่ยไว้แล้วก็หายใจออก เอาใหม่นะ หายใจเข้า รู้สึกตัวรู้สึกตัวคือรู้สึกที่ตัว แต่ไม่ใช่เพ่งตัวนะ รู้สึกกลางๆอยู่ที่ตัว รู้สึกตัวทั่วถึง ถ้ารู้สึกตัวเนี่ยมันจะรู้สึกกลางๆมันจะนุ่มนวล มันจะซาบซ่าน แต่ไม่ใช่ไปเพ่งส่วนใดส่วนหนึ่งนะ ให้รู้สึกกลางๆรู้กลางๆตรงนี้แหละเรียกว่าทางสายกลางล่ะ สติกับทางสายกลางคือตัวเดียวกัน สังเกตดูพอเราจับตัวรู้สึกกลางๆได้เนี่ย จิตมันจะไม่ไปจับสุขไม่ไปจับทุกข์ ไม่ไปจับอารมณ์ แต่ว่าพอตอนฝึกใหม่ๆมันก็จะวิ่งไปจับ ภาพไปจับสัญญาบ้างไปจับความคิดเวทนาบ้างดึงกลับมา อยู่กับตัวนี้ ตัวรู้หลวงปู่ดูลใช้คำว่ารู้อยู่กับที่ วิธีปฏิบัติสมาธิของหลวงปู่ดูลเนี่ย มีอยู่ในหนังสือเราไม่อ่านดูนั่นนะคือสัมมาสมาธิ ถ้าเราจิตอยู่กับตัวรู้ได้แน่นหนาเนี่ยมันจะมั่นคงหนักแน่นนะ หนักแน่นเป็นแผ่นดินแต่เบาเหมือนปุยนุ่น ไม่ใช่โวหารนะมันเป็นอย่างนั้นจริง จิตมันนั่น ตั้งมั่น มั่นคง แต่เบา นุ่ม เป็นกลาง ถ้าเราจับตรงนี้ได้อยู่นานๆสมาธิมันจะเกิดขึ้นเองนะ เริ่มจากกณิกะก่อน กณิกะจะมีปิติน้อยๆเกิดขึ้น อุปจาระก็กลางๆละถ้าอัปปนามันจะแน่นมาก อัปปนา มันจะสงบ ลองหายใจเข้าใหม่นะ อย่าท้อนะอย่าท้อ หายใจเข้า ค้างไว้นิดหนึ่ง จับความรู้สึกตัวให้ได้ ความรู้สึกตัว อยู่ที่ใจนะ อยู่ที่ใจ เพราะมันคือตัวเดียวกัน หายใจใหม่ เข้ารู้ รักษาตัวรู้ไว้ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกไป เข้ารู้ เข้าก็รู้ ออกก็รู้ เข้ารู้ ออกรู้ หรืออาจจะใช้วิธีว่า หายใจเข้ายาว รู้ ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวรู้ พระพุทธเจ้าใช้คำว่ารู้ชัด รู้ชัดก็คือรู้สึกนั่นแหละ รู้สึก เพื่อให้รู้สึกตัวตลอดสาย เอาหายใจทิ้งใหม่ทุกคนหายใจทิ้ง หายใจเข้าเริ่ม ตั้งแต่ลมหายใจเข้าลมแรกเลยนะ ให้รู้สึกตัวขึ้นมา ค้างไว้นิดหนึ่ง รักษาตัวรู้สึกตัวแล้วก็ปล่อยลมออกไป ตลอดลมหายใจออกให้รู้สึกตัวไปตลอดลมหายใจ คราวนี้ ตลอดสายลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็จะมีแต่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม หายใจเข้ารู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดลมหายใจเลยหายใจเข้า หายใจออก ถ้าเรารู้จักตัวรู้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกกลางๆรู้อยู่กับที่หรือว่ารู้ซื่อๆนะ เราก็รักษาตัวรู้ไว้ สังเกตง่ายๆว่า ใครที่พบตัวรู้เนี่ย จะมีลักษณะอย่างนี้ จะมีความรู้สึกว่าลมมา ลมมาคือลมหายใจเข้า ลมมาหายใจเข้า แล้วลมก็ไป หายใจออก เราเป็นเพียงแค่ผู้รับรู้ ผู้รู้ลมหายใจ มันก็ย้อนกลับไปถึงคำสอนหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะ พระอาจารย์ ที่ในหลวงร.9เคารพนับถือมาก ท่านก็บอกว่า หายใจเข้าเป็นพระสูตรเป็นพระวินัย หายใจออกเป็นพระสูตร ผู้รู้ลมหายใจเข้าออกคือพระอภิธรรม เป็นอันจบพระไตรปิฎกนี่ ไอ้ตรงที่รู้ลมหายใจเข้าออกตรงนี้ มันคือสติ คือจิต ผู้รู้ลมนั่นแหละ คือจิตคือสติ พระอภิธรรมเป็นเรื่องว่าด้วยจิต แสดงว่าหลวงปู่ฟั่นท่านพบจิตแหละ พบจิตพบธรรมพบแล้วก็รักษาจิตไว้ ไม่ให้เอ็นเอียงไปทั้งสุขทั้งทุกข์ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ตอนนี้เราเป็นผู้รู้ลม ไม่ตามลม ไม่เพ่งลม ลมกับรู้คนละตัวกัน ลมเลยเป็นกาย ลมก็คืออากาศ เห็นไหมเราสูดอากาศเข้ามา แล้วก็ปล่อยอากาศออกไป คืนธรรมชาติไป เราเป็นเพียงแค่ผู้รู้ ผู้รู้ลมหายใจนะตอนนี้ยังไม่ต้องไปนึกถึงวิญญาณธาตุขันธ์อะไรทั้งสิ้น หน้าที่เราคือ รักษาผู้รู้ลมหายใจไว้หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ใครพบผู้รู้ ใครพบผู้รู้ ผู้นั้นก็พบสติ ใครพบตัวรู้ คนนั้นก็พบสติเพราะผู้รู้กับตัวรู้คือตัวเดียวกัน เห็นไหมคำสอนหลวงปู่ดูที่ติดไว้ขอบสา ตัวรู้นี่คือสติ ให้อยู่กับตัวรู้ แค่นี้เอง หลวงปู่แหวนเนี่ยท่านบอกท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะ บอกท่านเจ้าคุณอย่าไปไขว่คว้าอะไรมาก สติตัวเดียวรู้แจ้งโลก สติตัวไหนรู้แจ้งโลกนี่ตัวนี้แหละ ตัวที่เป็นผู้รู้ลมหายใจนี่แหละ เจอหรือยังผู้รู้ลมหายใจหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เราเป็นเพียงแค่ผู้รู้ ผู้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าเราก็รู้ รับรู้รับทราบ หายใจออกแล้วก็รู้ แค่รู้ ผู้รู้นี่แหละ จะนำไปสู่การแจ้งโลกโลกก็คือขันธ์ห้าที่สอนไปเมื่อเช้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อเรารักษาตัวรู้ อยู่กับผู้รู้ได้นานเข้ามากเข้า ทีเข้า เหมือนน้ำไม่ขาดตอนสายน้ำไม่ขาดสาย ก็จะเกิดความตั้งมั่นของจิตขึ้นมา จากที่จิตเราแส่สาย ไปตามอารมณ์ต่างๆรักบ้างเกลียดบ้างชังบ้างชอบบ้าง ไปตามสัญญาขันธ์ต่างๆไปตามเวทนาต่างๆเราดึงจิตมาอยู่กับผู้รู้ ดึงจิตมาอยู่กับผู้รู้ เมื่อจิตมาอยู่กับผู้รู้ได้มากเข้ามากเข้าจิตมันก็จะมีกำลัง เมื่อมีกำลัง เรียกว่า มีพละห้าอินทรีย์ห้า มีกำลังขึ้นมา จิตมันก็จะขาดโลก การขาดโลกของจิตจะมีลักษณะว่าจิตนั้นตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่กับรู้นะอยู่กับสติตัวเนี้ย ตั้งมั่นอยู่ฟากนี้ ใช้คำว่าฟากจริงๆไม่มีฟากแต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนฟาก ฟากนี้ อีกฟากหนึ่งเป็นเรื่องของโลก โลกก็จะเกิดดับให้เราเห็นโลกก็จะดับอยู่ตรงนั้น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะเกิดดับอยู่ตรงนั้นนี่เรียกว่าเห็นการเกิดดับ อาจจะเห็นรูปก่อนก็ได้หรือเห็นเวทนาก่อน มันจะเริ่มเห็น นี่อานุภาพของตัวรู้ผู้รู้ เนี่ย อานาปานสติย่อมาก็มีแค่นี้แหละ ที่เหลือเป็นเพียงแค่เศษปลีกย่อย พอจิตอยู่กับรู้มากเข้ามันก็ไปถึงขั้นที่11จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่น เห็นไหม จิตมีราคะก็ให้รู้ มีความอยากมีความโลภก็ให้รู้นั่นคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานรู้ก็คือรู้ตัวนี้แหละนะ กลับมาอยู่ที่ตัวรู้ตัวนี้ อยู่ในขั้นที่9ขั้นที่10เป็นเรื่องจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในอานาปานสตินะ จิตฟุ้งซ่าน ก็ดึงกลับมาอยู่กับรู้ตัวนี้ดึงกลับมาอยู่กับผู้รู้ลมหายใจเนี่ย รู้กลางๆเนี่ยรู้กลางๆรู้ตัวทั่วถึง มันเหมือนรู้ที่ตัวแต่ไม่ใช่เพ่งตัว จริงๆมันรู้ที่ใจ แต่ความรู้สึกมันเหมือนรู้ที่ตัว รู้กลางๆที่ตัวนะแต่อย่าไปเพ่งนะ ให้รู้กลางๆนะ จิตมีราคะก็ให้รู้กลับมาอยู่กับผู้รู้ลมหายใจ จิตมีโทสะก็ดึงกลับมาอยู่กับผู้รู้ลมหายใจ จิตฟุ้งซ่านจิตสงสัย จิตง่วงเหงาหานอนก็ดึงกลับมา ตอนนี้ร่างกายเราเจ็บปวดแล้ว มีความปวดเมื่อย จริงๆแล้วมันมีโทสะแล้วนะ มันมีโทสะเกิดขึ้น เกิดกิเลสขึ้นแล้ว ตอนแรกปวดเมื่อยเป็นเวทนา จิตเข้าไปจับเวทนาปรุงแต่งต่อเป็นความไม่อยากมีอยากได้อยากเป็นไม่อยากให้นั่งแบบนี้ละ นั่นนะ เขาเรียกว่าโทสะ <coughs> มีโทสะดึงจิตตรงนั้น ที่มันปรุงแต่งเป็นโทสะ กลับมา อยู่ที่ผู้รู้หายใจเข้าออก เวทนาก็จะสักเวทนาปล่อยมันไป ให้มันอยู่ของมันทำงานของมันไป เราก็หายใจเข้ารู้ลมหายใจแค่นั้นหน้าที่เรา หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เราเป็นเพียงแค่ผู้รู้ลมหายใจ หน้าที่เรามีแค่นี้ ที่เหลือ มันคือผล ถ้าเราทำอยู่เนืองๆจิต <coughs> อยู่กับรู้ได้เนืองๆเนี่ยวันหนึ่งเราจะพบร่องรู้ที่มันจะตกพลอกลงมา จับตัวรู้ได้ คราวนี้ก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากแล้ว ต่อไปมีอะไรขึ้นมา มันจะกลับไปอยู่กับร่องรู้ตัวเนี้ย เรียกว่าจิตมันมีที่อยู่ของใจแล้ว จิตมีที่อยู่ของใจ ที่อยู่ของใจเนี่ยไม่ใช่อารมณ์ ที่อยู่ของใจปุถุชนเนี่ย คืออารมณ์ต่างๆแต่ที่อยู่ของใจของพระอริยเจ้า อยู่ที่ตัวรู้ อยู่ที่ผู้รู้ลมหายใจ ให้มันแน่นหนากับผู้รู้ให้มากที่สุด จิตมันไหลไปก็ดึงกลับมา ลมหายใจเป็นเพียงแค่เครื่องมือ ถ้ามันไหลมากฟุ้งมากหายใจเข้าแรงๆหายใจเข้าแรงๆมันจะตื่นขึ้นมา ผู้รู้ตรงนี้นะถ้าใครพบเนี่ยมันจะมีลักษณะตื่น รู้แล้วก็เบิกบาน พุทธะไง พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันตัวเดียวกัน สติก็คือพุทธะ ศาสนาพุทธก็คือศาสนาสติ ศาสนาอื่นไม่มีสอนสติ ถ้าใครพบผู้รู้แล้วมันจะสงบ มันจะเยือกเย็น เวลานอนเนี่ยจะเป็นการนอนที่มีความสุขมากที่สุดในโลก นอนด้วยสติ พล็อกเดียวจิตมันจับพล็อกเดียวมันเกิดสมาธิ นอนบางที จิตมันดิ่ง ดื่มดิ่งอยู่กับรู้ตรงนั้นนะร่างกายก็นอนไป กลนไปแล้วก็ฟังเสียงกลนตัวเองได้ มันมีความสุขมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีความสว่างเกิดขึ้น มันจะมีแรกๆมันจะสว่างน้อยๆก่อน ทำไมมันสว่างเพราะว่าจิตเดิมเนี่ยมันสว่างอยู่แล้ว มันประภัสสรอยู่แล้ว แต่มัวหมองเพราะว่าจิตมันวิ่งแล่นไปตามจับอารมณ์ มีทุกข์ก็วิ่งไปจับทุกข์ วิ่งสุขก็วิ่งไปจับสุข แต่พอเราดึงจิตมาอยู่กับผู้รู้นะ มันจะสว่างมันจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เมื่อกี้เราปิดไฟหรือยังเนาะ แต่มันจะสว่างเล็กๆก่อนค่อยๆสว่างทีละนิดทีละนิด จนสว่างจ้าเต็มที่นั่นคือจิตพระอรหันต์ แม้กระทั่งจิตพระอนาคาเนี่ยก็ยังไม่สว่างเต็มที่นะ อาจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์เคยไปถามหลวงปู่ชาสุภัทโทว่าเอ้าทำไมจิตพระอนาคายังไม่สว่างเต็มที่ยังไม่ประภัสสรอีกเลย หลวงปู่ชาก็บอกว่าเอ้า มันยังเหลือสังโยชน์อีกตั้ง5ตัวนะ ใช่ไหมพระอนาคาเนี่ยละได้แค่5ตัวล่างอ่ะสังโยชน์เบื้อง <coughs> เบื้องต่ำอ่ะ ใช่ไหม สังโยชน์เบื้องสูง รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะกุ อุทธัจจะอวิชชายังเหลือตั้ง5ตัวมันจะสว่างจ้าได้ไง จิตพระอรหันต์จะสว่างจะว่างจ้าไปหมด ของเราเอาแค่ตรงนี้ก่อน สว่างไม่สว่างช่างมันแต่ถ้าอยู่กับตัวรู้ได้ผู้รู้ได้มันจะเริ่มสว่างเล็กๆเพราะจิตมันเริ่มผละจากอารมณ์ดึงเข้ากับหาตัวมันเองละ ตัวจิตเดิมเองนั่นแหละ ผู้เจ้าท่านก็ตรัสไว้นะ จิตเดิมอ่ะท่านใช้คำว่าเดิมจิตหรือจิตเดิมประภัสสรเห็นไหม จิตเดิมไม่ใช่เป็นเรื่องที่ครูบาอาจารย์มาแต่งขึ้นใหม่ผู้เจ้านั่นแหละเป็นผู้ตรัสว่าเดิมจิตหรือจิตเดิมหรือประภัสสร เนี่ยตัวรู้นี่แหละคือตัวจิตเดิม คือต้นจิต พบจิตต้นพบต้นจิตจิตต้นพ้นโหยหวนเนี่ยหลวงปู่มั่น ประพันธ์ไว้ในหนังสือมุตโตไทย ตอนนี้จิตมันจะไหลไปอีกแล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจอ่ะแต่ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือนะอย่าไปเพ่งลม หายใจเข้าลึกๆแรงๆก็ตื่นขึ้นมา รักษาตัวตื่นไว้ตัวรู้ไว้ ฝืนมันนิดนึง การฝึกจิตคือการฝืนใจ เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะใจเราเนี่ย วิ่งตามอารมณ์ตลอดเวลา เราฝืนเราทวนกระแสกลับเข้ามาที่ตัวรู้ หายใจเข้า เนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของมันนะ เราหายใจเข้าเนี่ย เหมือนเราทวนกระแสเข้ามาแล้ว ทวนกระแสเข้ามา ฟังดีๆนะพอหายใจเข้าทุกคนหายใจเข้า ทวนกระแสตัวรู้กลับเข้ามาตลอดลมหายใจเข้าให้รู้สึกตัว พอหายใจออก แล้วก็ทวนกระแสนะไม่ตามลมหายใจออกไป นะ อยู่กับตัวรู้ถ้าตามลมเราก็คือตามกระแส หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าในทวนกระแสอารมณ์ ทิ้งทุกอย่าง มาอยู่กับผู้รู้ลมหายใจ หายใจเข้ารู้แต่ที่ใครจับตัวรู้ได้เนี่ยสบายละ อยู่แค่ตัวรู้ เห็นลมหายใจมาเหมือนแขกมาบ้านและไม่มีที่นั่ง เขาก็กลับออกไป เขามาเขาไม่มีที่อยู่ เขาเข้าไป เราเป็นเพียงแค่ผู้เฝ้ามองเป็นผู้รู้สึกเป็นผู้รับรู้ว่าเขามา ว่าเข้าไป แต่เราไม่ตามเข้าไป เราอยู่กับรู้ นะ อย่าไปเกรงอย่าไปเคร่งนั่งสบายสบาย จิตมันจะดั้นไปข้างนอกอีกก็ปล่อยมันไปแล้วก็ดึงกลับมา ให้รู้สึกตัวแล้วก็ดึงกลับ มันไปแล้วนะดึงกลับมา หายใจเข้าแรงๆวิธีการดึงกลับคือหายใจเข้าแรงๆ ค้างไว้นิดหนึ่ง แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกไป แต่ไม่ปล่อยตัวรู้ รักษาตัวรู้ไว้ อย่าเพิ่งไปฆ่าเขานะ บางคนเพราะผู้รู้ฆ่าผู้รู้อย่าเพิ่ง นั่นคือชั้นอรหัตผลแล้ว เอาผู้รู้มาใช้ให้บรรลุธรรมก่อน นี่จิตคนที่รู้จักตัวรู้ผู้รู้ก็จะดิ่งอยู่กับรู้นะ ก็จะมีสมาธิเกิดขึ้น จะเป็นคณิกาอุปจาระอัปปนาก็มีความสุขมีความสงบ พอมันดิ่งได้ที่ตั้งมั่น มันก็จะขาดตอนได้ขาดจากโลกได้ นี่ลำดับขั้น <coughs> ของอานาปานสติ ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ย มันก็คือตัวสติ ตัวเดียวกับยืนเดินนั่งนอนให้รู้สึกตัวนั่นแหละ เวลาเรายืนเราเดินนั่งนอนก็ตัวเดียวกันตัวรู้ตัวเนี้ยอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานใช่ไหม เหมือนกัน ยืนเดินนั่งนอนให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมคืออันเดียวกัน พระเจ้ารวบไว้ใน กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรารู้จักผู้รู้ ลมหายใจแล้วเนี่ยพอลุกจากตรงนี้ไปเนี่ย ขณะที่ลุกขึ้นยืนเนี่ยก็รักษาตัวรู้ไว้ ขณะที่เดินก็รักษาตัวรู้ไว้อยู่กับผู้รู้ไว้ ขณะนั่งขณะขบเคี้ยว เข้าห้องน้ำ รักษาตัวรู้ไว้ตลอด แล้ววันหนึ่งเนี่ย <coughs> จิตมันจะออกจากความคิดไม่เห็นจะคิดในขณะรู้ได้ จะรู้ในขณะคิดได้เพราะว่ารู้กับคิดมันคนละตัวกัน เรียกว่าแยกจิตออกจากคิดได้ เนี่ยมันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะ เห็นความคิดทำงาน เห็นเวทนาเกิดดับ โดยที่ไม่ต้องตั้งใจให้เห็นถ้าตัวรู้มีกำลัง มันจะเห็นธรรมขึ้นมา จากผู้รู้ลมหายใจนี่แหละ เดี๋ยวต่างคนต่างทำไป นะเดี๋ยวให้สัญญาณนะ